<laughs> แถมให้ก็ได้นะ นี่ไง แถม <laughs> เจอแถม เจอแถม นี่ ขี้เกียจเล่น ซ้ายหรือขวาวะ อ๋อ ขึ้นบันไดนี่
ฮัลโหลสไอตัวนั่นมันยังไม่ตาย มันตามล่าฉัน
อะไรนะหนีเร็วรีบกลับมาที่สถานี
เดี๋ยว
ฉันยังไปไม่ได้จนกว่าจะเปิดเส้นทางเดินรถ
ดีมาก เป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูง เดี๋ยว เราก็จำไม่ได้นะตรงไหน อ๋อ ขึ้นบันไดในฝั่งตรงข้าม